รักหลอกจึงหยอกเล่น จิ้งจอกนะครับโดนแกล้งในดีลของคาเซเดโดยนกนางนวลนะครับสิงห์บลูรวมถึงหงแดงด้วยครับโดนแกล้งยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังสวัสดีทุกท่าน พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวัน วันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคมวันนี้ครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข่าวใหญ่ข่าวเดียวเท่านั้นของเลสเตอร์ซิตี้เขามีการพูดมามีการนำหลักฐานมาพูดคุยกันว่าเพราะเหตุใด ทำไมดีลเลสเตอร์กับเซซาเร่คาเซเดถึงล่าช้าอย่างมากถึงไม่เปิดตัวสักทีทั้งทั้งที่มีข่าวว่านักเตะตกลงแล้วตรวจร่างกายแล้ว เพราะอะไรมันถึงยังไม่เปิดตัวเลสเตอร์ซิตี้สักทีทำไมถึงช้ามากวันนี้เขามีมาบอกแล้วก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากทุกท่านกับการกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วฝากกด subscribe และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาเสมอนะจ๊ะ แน่นอนครับ ทุกท่านก็น่าจะรู้ว่า หนึ่งในเหตุผล อย่างเดียวเลยที่เขารายงานมาว่าทำไมดีลของคาเซเดมัน on hold ก็คือแบบยังอยู่นิ่งอยู่อ่ะหยุดนิ่งอยู่อ่ะนะครับมัน freeze ไว้อยู่ นั่นคือมอยเซสไกเซโดครับ คือเหตุผลที่ทำให้เลสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถเปิดคาเซเดได้เพราะอะไรอะเหรอ เพราะเชลซีลิเวอร์พูลรวมถึงไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเนี่ยเขาต้องมา พูดคุยกันต้องมาแข่งขันกันในตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบ สังคมเอ้ยสงคราม นอกสนาม มันเป็นสงครามนอกสนามครับของไอ้สามทีมเนี้ยเชลซีลิเวอร์พูลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน และสุดท้ายครับเชลซีก็เปิดตัวมอยเซสไกเซโดเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์ซึ่งเยอะกว่าลิเวอร์พูลอีก ที่หนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์ใช่ไหม เชลซีเปิดตัวมอยเซสไกเซโดหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์ เซ็นสัญญาแปดปี นะครับโอ้โห ถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด มอยเซสไกเซโดนะ และเนี่ยเลสเตอร์เชอร์เขาก็รายงานมาก่อนที่จะ เข้าคลิปนี้ก็อ่านมาแล้วเขาบอกว่า ทางด้านของ เชลซีเนี่ย โอเคแหละนักเตะแคสเดเนี่ยโอเคตกลงจะปล่อยให้เลสเตอร์ทุกอย่างเนี่ยเสร็จสิ้นกระบวนการหมดแล้วแต่มันยังเหลืออีก final stage คือขั้นตอนสุดท้ายก็คือเรื่องของพวกเอกสารอะไรนิดๆหน่อยๆที่อ่ะเลสเตอร์จะต้องเอาไปใช่ไหมเพื่อไปลงทะเบียนนักเตะเพื่อไปอะไรเชลซีเขาเลิกไม่แบบ ไม่คุยขี้เกียจคุยเรื่องนี้เลยเพราะเขาต้องไป มุ่งมั่นต้องไปเน้นกับไคเซโดให้ได้ก่อน ต้องไปทำดีลไคเซโดให้สำเร็จเรียบร้อยก่อน และสุดท้ายพอเปิดตัวไคเซโดเนี่ยมีรายงานมาว่าคาเซเดอีกไม่เกินวันนี้จะเปิดตัวเดี๋ยวรอดูครับสำหรับดีลของเซซาเร่คาเซเด นี่คือเหตุผลว่าทำไม มันถึงช้า ทำไม ได้แล้วไม่ยอมเปิดตัวสักที ซึ่งสุดท้ายแล้วครับมัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่พลาดนะครับ ทุกท่านไม่ต้อง แตกตื่นไม่ต้องกลัวไป มันไม่พลาดแน่นอนสำหรับดีลของเซซาเร่คาเซเดเพียงเพราะที่ผ่านมามันมีเป็น bidding war อยู่เป็นการแบบสู้กันนอกสนามคว้าตัวไม่ว่าเป็นอย่าง นอกจากมอยเซสไกเซโดใช่ไหมล่าสุดก็โรมิโอลาเวียซึ่งเอาจริงๆแล้ว จิ้งจอกอย่างเราเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรพวกเขาด้วยซ้ำ แต่พวกเขาเนี่ย ต้องไปสู้กันมันเลยทำให้ไม่มีเวลามาทำดีลของเซซาเร่คาเซเด เพราะเชลซีครับรายงานว่าพวกเขาเนี่ยต้องไปจัดการเรื่องของ เอฟ เอฟ พี Financial Fair Play อะไรต่างๆด้วย มันจึงทำให้ดีลของคาเซเดเนี่ยมันชะงักไป พอมันชะงักไปเสร็จปุ๊บมันก็เลยทำให้เลสเตอร์ก็ยังไม่สามารถเปิดตัวได้แม้ว่าจะตรวจร่างกายอะไรแล้วนักเตะจะอยากมาแล้วก็ตาม แต่พอตอนนี้ไคเซโดเปิดตัวเรียบร้อยทุกอย่างมันคลี่คลายทุกอย่างมันสำเร็จแล้ว เลสเตอร์ซิตี้ก็เตรียมจะเปิดเซซาเร่คาเซเดเหมือนกันนะครับด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลหนึ่งซีซั่น จนถึงจบนี้นะครับสำหรับเซซาเร่คาเซเดไม่มีออปชั่นซื้อขาด เพราะเชลซี รายงานว่าโปเชติโน่จะเก็บนักเตะรายนี้ไว้ เป็นนักเตะเพชรเม็ดงาม ได้รางวัลโกลเด้นบูท ยู ยี่สิบบอลโลกหรือดาวซันโวด้วยผลงานเจ็ดประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ สำหรับเซซาเร่คาเซเดสรุปก็คือคลิปนี้ ขมวดปมเลยนะครับเลสเตอร์ได้คาเซเดแน่นอน เปิดตัวเร็วๆนี้ จะเข้ามาเป็นนักเตะใหม่รายที่หกในซัมเมอร์นี้ของจิ้งจอกเลสเตอร์ซี่ครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามฝากกด subscribe ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมฝากโปรเจกต์ใหม่ของผมนะครับ Up to Me Live Score นะก็จะมาไลฟ์ดูบอลคู่อื่นที่ไม่ตรงกับเลสเตอร์ซี่นะวันไหนจะมาก็มาวันไหนไม่มาผมก็ไม่มา Up to me ไงอยู่ที่ผมนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากแล้วพบกันใหม่นะครับขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพขอให้ทุกท่านมีความสุขและไว้พบกันครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีจ้าบ๊ายบาย